เคยไหมครับเพื่อนๆที่กำลังทำ branding สินค้าของตัวเอง อยากได้ภาพโฆษณาสวยๆ แต่ทำเองก็ไม่ปัง แถมจ้างก็เสียเงินเยอะอีก มาครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาฝาก วันนี้ผมใช้เจ้าตัว Nano Banana AI ในการสร้างภาพโฆษณาสินค้าครับ เอ๊ะ แล้วทุกคนอาจจะสงสัยว่าเจ้าตัว Nano Banana คืออะไร มันคือ AI สำหรับสร้างภาพครับ มันมีจุดเด่นเลยคือมันฟรีครับ แล้วมันสามารถรักษารายละเอียดของภาพได้เหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ เพื่อนๆกำลังสงสัยกันใช่ไหมครับว่าสิ่งที่ผมกำลังนำเสนอมันจะเป็นแบบเพื่อนๆยังไง ลองคิดดูนะครับว่าเรากำลังเริ่มทำ branding สินค้า เช่นเราทำ branding skincare branding ชานมไข่มุก สิ่งแรกที่ลูกค้าเห็นคืออะไรครับ คำตอบคือภาพโฆษณาครับ ภาพโฆษณาสินค้าที่ดูโปรทำให้ branding ดูน่าเชื่อถือมากขึ้น แล้วก็ทำให้สินค้าดูน่าซื้อขึ้นไปด้วย เพื่อนๆว่าจริงไหมครับ แล้วเราจะทำภาพโฆษณาให้ดูโปรได้ยังไง มาครับ เดี๋ยวผมพาทำเริ่มต้นให้เพื่อนๆไปที่ Google AI Studio ครับ เพื่อนๆจะเข้าผ่านคอมหรือมือถือก็ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลย คลิกไปที่ Nano Banana ครับ ไอคอนรูปบวก อัปโหลดไฟล์ เลือกรูปภาพสินค้าของเราครับ วันนี้ผมก็จะเลือกเป็นสกินแคร์ของผมนะครับ ตัวสกินแคร์ตัวนี้ผมก็ออกแบบ packaging โดยใช้ AI นะครับ เราลบ prompt เก่าออกก่อนเลยครับ วันนี้ผมจะเขียน prompt แบบง่ายๆเลยครับ สร้างภาพโฆษณาครับ คลิก run ครับ เราได้ภาพโฆษณาแล้วครับ จะเห็นว่า AI เนี่ยสร้างภาพออกมาได้โอเคเลยครับ แต่ว่ามันยังไม่ตรงตามคอนเซ็ปต์ของผม ผมต้องการคอนเซปต์แบบสไตล์ luxury ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคในการสร้างภาพโฆษณาสินค้าให้ตรงตามคอนเซปต์ของเรานะครับ ตามที่เราต้องการเลย ให้เพื่อนๆกลับไปที่แชทครับ เราทำเหมือนเดิมเลยนะ เทคนิคในการสร้างภาพโฆษณาสินค้าให้ตรงตามคอนเซปต์ตามที่เราต้องการนะครับ คือเราต้องระบุรายละเอียดให้ชัดเจนครับ อย่างอันนี้ผมบอกว่าผมต้องการให้สินค้าเนี่ยอยู่ตรงกลาง ต้องการพื้นหลังให้มีการไล่สีแบบสีส้มทองครับ ต้องการให้มันมี mood แบบว่าความรู้สึกแบบพรีเมียมครับ ต้องการสไตล์แบบ luxury กด run ครับ เราแป๊บนึงนะ ผมได้ภาพโฆษณาสินค้าตามที่ผมต้องการแล้วครับ คือเป็นสไตล์แบบ luxury ครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ การที่เราระบุรายละเอียดให้ชัดเจนเนี่ย มันจะทำให้เราได้ภาพโฆษณาสินค้าตามที่เราต้องการเลยครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีภาพสินค้าของตัวเองที่ถ่ายโดยมือถือก็สามารถทำได้นะครับ อย่างนี้เป็นรูปภาพสินค้านีเวียที่ผมถ่ายจากมือถือนะครับ ผมจะเขียน prompt แบบเดิมเลยนะ ทำได้เหมือนกันครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ตัว AI ในการสร้างภาพโฆษณาสินค้าเนี่ย มันจะอ้างอิงการตีความจากภาพต้นฉบับ เช่นถ้าภาพต้นฉบับเนี่ยเป็นสไตล์แบบสปอร์ต มันก็จะสร้างภาพโฆษณาสินค้าแบบสปอร์ตครับ ไม่ยากใช่ไหมครับเพื่อนๆ ลองไปทำกันดูนะครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเราสามารถนำ AI เนี่ยมาปรับใช้กับ branding ของเราได้ หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ ขอบคุณครับ